สบายดีทุกคน เอาโทรศัพท์เครื่องเก่าไปสักแบตหันมากินมิวกี้ลงมาลิดน้ำไก่กินแล้วเปียกไปแล้วแม่ใส่ส่งให้เปลี่ยนส่งให้ใหม่ๆ เออ ลูกป้าป้าป้ามาอาบน้ำในมั้งดีๆลูก น้ำไก่กินนะฮะพอดีคันก้นคันกอยนะฮะคนแหงหมักแพ้ง่ายซ้ำเป็นก้นแดงก้นหยังเสื้อโลกหามาไว้เอาไว้โอ้ยมิวกี้นี่ โอ้ กินน้อยหนึ่งกินดอกสี่หาคำนี่แหละ ลงตะไหนอีกแล้วน้ำล้างขวดนมลูกก็นะ น้ำแม่อัน คัดขวดนมเลยก็แม่ไล่ เอาสายยางฉีดไล่แล้วก็หันยังไม่ได้เททิมแต่เศร้าพู นี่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  มาลงตัวนี้ไว้เดี๋ยวแม่เปิดอาบให้ใหม่ไหมเปิดน้ำก่อนพี่น้องเลย แก้เสื้อผ้าเพิ่นอาบดีๆก่อน อาบไหมฮะอาบไหมลูกแน่ น้ำพุ่งเสนาเลยแน่ เออป้ามันดินครบมันนี่ นี่นี่พี่ตัวนี้พี่มิวกี้นี่ เอา แม่ฮะ อย่าพาวถอดเกิบถอดชงก่อน และแล้วซึกแย่งอัน นมกันก็เกิดขึ้นว่าแม่นมันเบิดหรอบ่
มันเลยน้อยเดียวเลยแก้มาเดียว
ซึกแย่งนมเปรี้ยวกันก็เกิดขึ้น เจ้าเพน ผู้คนนี้เพิ่นไปเอาใหม่นำเจ้าเพน
ขอ
ไปขอเออไปขู่เอาไปขอ ขู่เอา บ่ได้ให้เพิ่นกินหลายดอกพี่น้องแบบว่าให้ผู้ใหญ่กินแล้วก็เรือไปเพิ่นน้อยหนึ่งนะ นมเปรี้ยวอยากเพิ่นกินหลายแล้วมิวกี้ยังมักถ่ายเนาะ ถ้าแพทย์เอาให้แล้วนี่ญาติกันบัดนี้ก็ไปให้ไปกินแล้วก็เรือน้อยหนึ่งเอาให้กล่องใหม่อีก <laughs> ทำสิกินเบิดกล่องก่อน มันเปรี้ยว ผู้ หาพอใช้ดูดน้ำหนูกินหลายหันขี้แตกได้หาคนแห่งหมักขี้แตกซ้ำหา คนแห่งหมักถ่ายมิวกี้นะหมักเป็นถ่ายพี่น้องเลย
มันเบิดแล้วเบิ่ง
ยินใช้กันก็บ่ได้เนาะจักเลยอร่อยอร่อยบ่ได้เลยเนาะ
เอาว่าโดดโดดโดดอ่ะโดดอย่างโดดอ่ะ
กินข้าวเลยเด้อชาวกี้เด้อน้ำเปรี้ยวเด้อ ให้พอใช้กินน้ำเนยมิวกี้ รถกระเจ้า
มากี้มา
มันมืดเนาะพี่น้องเนาะ อาบน้ำเพิ่นยาพาเพิ่นขึ้นมาใส่เสื้อผ้าอยู่เทิงนี่กองยังใหญ่อยู่
แซ่บแล้วค่ะ
คำเก็บก็บ่แล้วเพิ่นเก็บเพิ่นก็ฮื้อเก็บก็ฮื้อนะพี่น้องก็เลยถ่ายเก็บทีเดียว <laughs> เออให้พ่อใช้กินน้ำลูกไว้ไว้ ให้พ่อใช้ดูดแน่เบิ่งเด้อเพิ่นสิป้อน
ให้ว่า
อะไร พ่อใช้ดูด หาโอ้ กำลังสิดูดว่าทกไปไว้พ่นให้พ่อใช้กินน้ำลูกให้พ่อใช้กินน้ำไว้ไว้ ให้พ่อใช้กินน้ำแดกตากันเด้อเบิ่งเพิ่นให้เอา บ่ถึก บ่ถึกยังบ่ได้กินจ้ำมิวเอามาไหม เพิ่นก็ฉลาดเพิ่นยุกตัวนี้ออกได้เพิ่นจุกตัวนี้ออกหยัดตัวนั้นใส่หัดตามภาษาเด็กน้อยเนาะเพิ่นคิดว่าได้กินแล้วเพิ่นก็พาเอาออก
ย่าเรียกไปที่อ่ะ ที่อะไร อ่ะ ให้พ่อใช้ดูดน้ำไหมลูกไว้
ให้พอใช้ดูดน้ำบ่ได้กินซ้ำพอใช้หากินนี่ อ๋อมันจะเฮีย
เออ
ให้พอใช้กินน้ำไว้ มิว
ไป
มิวกี้
มา
ฮะเดมันเหี่ยเลยฮะ
เดี๋ยวเบิ่งนี่หลอดนี่อ่ะ
เอ อให้พอใช้ดูดจับให้ดูดเนี่ยจับให้ดูดเนี่ยกระเบาะ
ลูกอ่ะ
จับให้ดูดเนี่ยมิวกี้มันจะกินลายพดโอ
โอ้ยบ่ได้กินดอ้ก
โตเหี่ยเบิดเลยฮะ
บ่ว่าเอาเลยลูก
โอ้ยพอใจว่ะ เราบ่ได้กินก็เราได้กล่องเป่าว่ะ มิวโตแห่งมักขี่แตกนะมาไว้
มา มึงแน่ผู้ บีบทิ่มแล้วฮะไปหามาเช็ดก่อนเอาลูกอ่ะ
มาไว้มาไว้
อ่ะเบิ่งดี
ให้พ่อใช้ดูดด้วยไว้
อ่ะเคาะกินนะ
ให้พ่อใช้กินน้ำลูกพ่อใช้กินน้ำไปไว้
เอ้ ย กินลายก็บ่ให้กินลายดอกกินแบบนิดหน่อยเพราะไม่เห็น
เอาไว้ นี่พ่อใช้
เดี๋ยวเสียงดูดจูด
เออ
กินนมเป็นเท่าไรหน่อยชุมนี่ค่ะ
ไว้ที่ตะเห็นกล่องนมย่างกัน
ขนมจืดนะบ่มักนมจืดให้ไหนจะกิน
นมจืดนะพ่ออยากกิน
ผ่าเห็ดตีนไม่ใช่เบิด
อยู่ซานเห็นบ่
ไม่
ตากแดดมาฮะ ไอ้พอใช้ดูดน้ำดูดน้ำอย่าไปญาติกันดิฮะ อย่าไปญาติลูก นี่พอใช้นี่เอาของตัวนี้มันมีน้ำนี่ของมันทิ่มเลยนี่พอใช้นี่ มันเอาของพอใช้พอใช้เอาตัวนี้แบบนี้
พอ
พอใช้อุตส่าห์ดูดเต็มปากเปรี้ยวคายออกพูด
พอลูก
มิวกี้นี่ไม่ต้องกินไร
มันลายพูดแล้วผู้เล่งใช่พอ
ป๊อ
เล่นแล้ว
ดูดอะไรรอนี่ค่ะ
พอเมื่อกี้
สมัครสแมงนะกะ
พอ
นี่เอาตัวนี้พอใช้นี่นี่
เอาตัวเปล่าพอลูก
นี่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  เอามาหลอดมาเอามาหลอดพอใช้มา
ใช้หลอด มันเล่นนะ กินกับบไดกินผลึกดอก นิดหน่อยแหละ กินหน่อยก็ดูดออกมาถิ่มสิได้นี่
อยากเล่นน้ำเด็กน้อย
ดูดขนาดเลยผม
เห็นไผกินนมบ่ได้ได้ให้กินน้ำ
ไปลูกไปย่างก็ดิหนูโอ้ยปะ
มืด ให้อยากกินน้ำบ่มิว
คือจะงงเลย
คำนุ่มจืดหาเพิ่นไม่ได้แบบ อันบีบลิ้น นอกจากนี้ฮ่ามันเหี่ยเลยนี่นี่นี่ยังอยู่นี่ลูก
ไป มาพี่จอด มาพี่
เบิ่ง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 มันเหี่ยมันเหี่ยมันเหี่ย พี่ทางพี่หูมันอยู่พี่ลูกหูมันอยู่พี่ ญาติกันเล็กน้อยเบิ่งไม่เสร็จ ป้าไปหน้าบ้านเพราะว่ามันมืดอยู่นี่ป้าไปหน้าบ้านน้ำพลอยชัยป้า
มันมืดนะฮะ
ไปเด้อพอดียุงกินมาเด้อลูกเด้อเอาไว้ ย่างมา ย่างมา เล่นอยู่ มันจะขึ้นเด้งเด้งเลย
ยา ไม่ไหว
<laughs> จุกเท่าไรมันเด้งฮะไปขึ้นนั่งแล้วก็กระด้งกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
เจ็บมันท้องอยู่
นั่นเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องพู กินบ่แล้วก็ดึกถิ่มตะล่างลงปุ๊ขวดนมก็กินอิ่มแล้วก็ดึกถิ่มเราได้นางอันนี้ ห้องใส่ห้องใส่ ห้องใส่ห้องใส่ <laughs> เป่าเป่าเป่าเพิ่นหืนจนสั่น เป่าลูกเป่าบ่ให้ห้องเป่าเป่า เฮ้ยใส่แหนมมืออย่างว่าเฮ้ยใส่
เบิ่ง
เป่าเป่านี่เป่าแบบนี้นี่เบิ้ง เป่า เป่าด้วย คว้านำกับบ่ทันพี่น้องคำยาลิ้นแล้วก็ตึกลงตารางผู้ คู่กันอยู่กับกล่องนม อย่ากัดมันกัดมันเห็นยังเฉพาะมันจังขาด กัดมันนี่บ่ตุ๊กตานะฮะ เบิ่งนะ
นี่ นี่
<laughs> ไปหาโคมพลอยใส่ลมอีกไปหาต่ำพลอยใส่ลม
ทมผู้นั้นตำผู้นี้
ดื้อ มึนขนาดเลย สวัสดีจ้านะแม่สวัสดีจ้านะแม่ยังไม่ได้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพายชัย สวัสดีจ้า
สบายดีจ้าพลอยใส สบายดีจ้ามิวกี้ มิวกี้ มิวกี้สบายดีจ้าก่อนสบายดีจ้าก่อนนะไว้ สบายดีจ้างามๆไหมไว้ ฮอดบ่สน ไผบ่สบายดีจ้าบ่ให้กินขนมได้ไหมไว้ ความดื้อเบิ่งในพี่น้องต้องระวัง อย่าปดิลุดลงป่องค่ะ ปีนนั่นปีนนี่เด้อ สบายดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า บ่สนใจพี่น้องเอ้ย เล่นโยเล่นโยลงเล่นโย เกาหูหูจนแดงหมด ฮะ ว่าทางหน้าพี่ตุ๊กตุนชี้ยังอีก วงพระไซนั่งเล่นอยู่เห็นป่ะ
นั่งเล่นผู้สิบืนอย่างเดียวเลยนะ
ใส่นั่งเล่นอยู่ ไปใส่ชี้ชี้ ดอกไม้ลูกดอกไม้แง้มมีนางเห็นดอกไม้แง้ม
โดด
ห่าน
เชียงมา
ห่าน เสียงยังไปช่องมึงดู ไปช่องมึงดูลูก คันที่ดอก เออเออเออชี้ มิวกี้ก็ให้อยากออกมาหนาวออกมาทาง พาออกมากับไปสิแล้วพี่น้องเอ้ยแล่นไปเรื่อยๆบ่อยากลบ ผู้แล่นน้ำเด็กน้อยผู้ เด็กน้อยก็จะลิ่นอยู่แถวนี้แหละแล้วก็จะแล่นไปแล้วมัน แล่นน้ำกวนปะเข้าไปเบิ่งพีเจเลยปะมิวกี้ปะ ใช้พีเจเด้ ตะเวนยังสูงอยู่ได้แต่ว่ามันบดเนาะ น่าเบิ่งน่ะ บักด่าเบิ่ง เอ้ยที่บดประตูมาก็ออกมาเบิดโตเลยรีบๆเลย เอาไว้ บักด้าเด้อเบิ่งเบิ่ง บักด้าเบิ่ง บักด้าเบิ่ง <laughs> ให้เอิ้นผู้มิว ใส่อามาไอ้มัมเด้ มันแหนมา มันคือมุนหาวเห็นจ้ะ พี่โป้เด้ พี่โป้ รุ่นเดียวกับบักด้าเด้ บักด้าบักด้าบักด้าระวังเด้อมัม ด้านี่รุ่นเดียวกันได้พี่น้องคอกเดียวกัน บักด้าสูงยาว เพิ่นว่า แต่ว่าเนี่ย นี่ก็ค่ำแต่พี่น้องแวะขับลิ้นน้ำพีเจ อุ้มพีเจถ่าว่าพ่อเพิ่นบ่อยู่ แม่เพิ่นอยากนึ่งข้าวแล้วก็ข้าวสุกเลยให้แม่เพิ่นช่วยข้าวแล้วมิกกี้ก็คุ้มมาก็เลยพามาเลยพี่น้อง ลิ้นน้ำพีเจเฮิงเติบไปอุ้มพีเจถ่าแม่เพิ่น
ตัว มันเข้าไป
ปีโป้ โอ้หม่ำจิหล่อคายพี่น้อง ขุดน่ะเลี้ยงงัวนี่หม่ำ
บ่แล้ว
เออบ่ได้ไปใช่มั้ยนี่
ให้บักอ้อย
เออ
บักอ้อยมันเอาออกมา
เออ ปีโป้ ลิ้นน้ำมักด้าบ่ปีโป้ เดี๋ยวเห็นว่ามันมีหมูแล่นมันก็แล่น มีหมูบ่ได้อยากเมื่อได้นี่ ไปย่างลูกว่าเมื่อปะมันค่ำเลยมาหาต้มน้ำร้อนชงนมไว้ได้นี่ เพราะว่าน้ำต้มแต่เช้ามันเย็นมันนะ โอ้เสียงเขียดตะแอก แอดแอดแอด ขายเฮือนไปแล้วจิหรอ ฮะ
ไม่กินเอาลงไปเฮือนเอาแป๊บนึง
เออเราสั่งไว้ สมมุติว่าบ่มีคนสั่งมีบ่บ่อนก็จะซื้อประจำ เฮือนไผ เออจักโตซะเราซื้อคือกัน อืม มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ เทียบหาเหยียบแต่ขี้งัวหั่นแหละมาเด้อ เมียว เอาเมื่อมันขับเลยลูกเอาเมื่อ
ไปเมื่อ
แล่นหับเลยไม่ใหญ่ก็พอใหญ่มาแต่ต่างแขวงเลย จ้าเอ เอาขึ้นนะเบ้น้อยหนึ่งไว้พอมีแหง เอาขึ้นนะ
เอาคืนให้ได้
รถเอาเข้ามาบ่ <laughs> ฮักก็มาแต่เพื่อนพี่เจกินนี่แม่พี่เจจมสิมาฮอดจากโมงเด้วะ ดีดดองดอง แม่บ่ไปได้อเขาก็พามานี่ เป็นอะไรแพ้วไปต่างแขวงแพ้ว ม่วนหรือเมื่อยแพ้ว
เมื่อย เจ็บดาก
ไปหมุกแล้วไปเบิ่งหันเบิ่งนี่ไปกินเด้นี่เราไปนั่งไปแล้วค่ะ นั่งลิ้นแล้วก็มาเด้ ฮักก็มาแต่เพื่อนพี่เจอยากกินนี่ โอ้ยให้อย่าขึ้นรถอีกแล้วลูกคอย ขี้ข้านมาได้อย่างมากินนี่บ่ได้อยากมาอยากแล่นตามทางเลย <laughs> คลองเพิ่นได้มา มักเซลมันบ่ดกปีนี้ก็เจ้าเนาะดองพี่น้อง บ่ฮู้พี่น้องฮู้จักดูเนาะบางคนก็น่าจะฮู้บางคนก็น่าจะบ่ฮู้เนาะแถวบ้านข่อยบ่มีได้พี่น้อง อันนี้มาแต่เครื่องขมวนบ้านพ่อข่อยปีนี้มันบ่หลายมันบ่มากเพิ่นว่าผลบ่ดีแล้วมันบ่มากมีอยู่น้อยหนึงซำนี้ก็เจ้าดองไว้ ก็เจ้าก็ให้มา เป็นผลไม้เปรี้ยวกินส้มจิ้มแจ่วพงเนาะพี่น้องจิ้มพริกเกลือแจ่วพง ชุมข่อยแฮ่งมักกินส้มซั่นเนาะ หลังจากนั้นข่อยก็ยุ่งยุ่งเนาะพี่น้องยุ่งแล้วก็ จนลืมจบคลิปพี่น้องเอ้ยพาตอนนี้ก็พามิวกี้เขามานอน ยังบ่ทันได้นอนเอาพี่น้องเดี๋ยวสิเสร็จผมให้เพิ่นเขาก็อาบน้ำสาหัวให้กัน โอ้ยสีมันอันนี้เนาะพี่น้องเพราะว่า เปิดไฟอยู่แต่ว่ามันค่าลังค่ามุ้งข่อยมันเป็นทึบเด้ก็เลยบ่ค่อยสว่างเนาะพอคลิปหน้าพี่น้องมิวกี้จะนอนแต่เป่าผมมิวกี้กันไปแล้วปลาลุงสิสบายดีจ้าไหม สบายดีจ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีพี่น้อง